ครับ
ครับผมชนรบโรงเรียนกีฬาแม่สอดครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายประดุงชัยมวยไทยยิมที่พิษณุโลก
เรามาซ้อมอยู่ที่นี่
ครับ
แล้วมีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
มียอดนาทีครับเสือคิมครับพี่ๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อันนี้18 ปีครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณ173
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
นำไปปล่อย60 61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าศอกครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับสิงห์พยัคฆ์
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ดูแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนไงดี
วันนี้ต้องไปรอดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
แต่ที่ เวที เกียรติเพชรสัญจรครับ
จังหวัด
แม่สอด
เป็นไงบ้าง
ที่ชนะคะแนนนะ
ชนะคะแนนมาอันนั้นก็ช่างต่อยเนาะเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ครับ 128
128นี่ต่อ127เนาะ
ครับ
บีบไหมน้ำหนักนี้
ไม่ครับ
เมื่อกี้สอบหนักยัง
สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
สบายสบาย
ผ่านมาแบบไม่มีปัญหา
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาชนะกับค่ายเนาะ
ครับ
ช่องเจ็ดเคยมาต่อยยัง
ครั้งนี้ครั้งแรกครับที่ทำ
ครั้งแรกอ่ะ
ครับ
ตื่นเต้นไหมถามจริง
ไม่เท่าไหร่
แต่วันนี้เปิดหัวคู่แรกเลยนะ
ครับ
พร้อมเอาชนะกลับบ้านนะ
ครับ
คุ้มมากี่กิโล
ประมาณ3-4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณทั้งหมด30 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดแพร่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลย ฝากเชียร์
ฝากพี่ๆน้องๆช่วยเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะขอให้โชคดีก่อนครับ